เนาะ
อ๋อ เต็มเลยนะอ๋อ อ๋อนี่ทุกคนเห็นบ่ อยู่ตามทางนอก เต็มอีกแล้วทุกคนเลย
โอ้เฮกหลายตัวนี้
ตัวเบื้องเบื้องซ้ายมือนี่เป็นตัวแม่เนาะทุกคนนี่ตัวแม่ มันจะมีท้องที่ว่า สบายดีสบายดี เอฟ ซี ทุกคนเนาะ วันนี้บ่าวจันจะพาทุกคนมา หากินเนาะก็คือมาหากระปูทุกคนเลยอยู่ตามสายห้วย สายห้วยแคมแคมสวนเนาะแคมสวนอยู่แถว ป่าดงพี่แหละทุกคนเลยแต่เป็นอ่าสองสองฝั่งห้วยจะเป็นเป็นสวนยางเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวบ่าวจันจะพาทุกคนไปรับชมวิธีใส่ว่าเราจะใส่กันอะไรนะทุกคนไปไปติดตามรับชม นี่ทุกคนนี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ของ เอ่อบ่าวจันจะเอามาใส่กระปูในครั้งนี้เนาะ อ่า บ้านบ่าวจันเอิ้นว่าแงบเนาะทุกคนเนาะ อ่าบ่ฮู้ว่า บ่อนอื่นเอิ้นอะไรเนาะ นี่เราจะเอาเหยื่อเหยื่อก็จะเป็น ปลาเด็กทุกคนนะแล้วก็มีปลาสดนำ ฮะปลาเด็กตกแล้วฮะ เขาบ่ได้ใส่อย่างพันเนาะ
ตัวนี้ใส่ลงมาพี่มันก็ไหลลงมาพี่
เขาจะใส่เลยเอาใส่ไปในนี้เลยนะ
ใส่แล้ว
เอาเหยื่อใส่เนาะก็ใส่ประมาณนึงเนาะทุกคนเนาะใส่บ่หลาย ปลาแดกก็ใส่จักสองสามตัวแล้วก็ปลาสดอีกตัวนึงเนาะทุกคนเนาะเนี่ย ใส่แล้วก็เอาไปไปวางใส่เนาะทุกคนนะ เดี๋ยวเราเอาไปวางใส่ใน อ่าวังน้ำ เป็นวังน้ำวังหินเนาะทุกคนเนาะ เราจะใส่ ใส่ในใดเนาะเบิ่งดู เอาใส่กลางมือใส่ขอบ ใส่ขอบเนาะใส่แคมแคมฝั่งเนาะทุกคนเนาะ
ใส่เลย
ใส่ทางในนี้เนาะ
เอ๊ะ
เอานี่ นี่วางใส่นี่เลยเนาะทุกคนตามแคมท่าเลยแล้วก็เอา เอาหินมาตั้งอันมาเต็งไว้ทุกคนเลย
กันน้ำไหล
เพื่อจะบ่ให้อ่ากับดักเฮาไหล นี่ หลังเหล็กเนาะทุกคนเนาะนี่เนาะ มาเฮาก็จะเลาะใส่ไปเรื่อยๆนะทุกคนเนาะก็ใส่แล้วหลังหนึ่งเนาะทุกคน อ่าเลาะไปตามสายห้วยเนาะเลาะลงไปเขาจะเลาะลงเนาะ เอาไปเลาะขึ้นเนาะทุกคน เลาะใส่ลงไปเรื่อยๆทุกคนเลย หินก็ค่อนข้างลื่นเนาะบ่าวจันก็ ระมัดระวัง พอสมควร
ตัวใหญ่เลย
อ่าปลาแดกตอนนี้ใหญ่ลงไปเลย หลัง หลังที่สองนะทุกคนเนาะเลาะลงมา บ่บ่มีทำเลใส่ปานไหนไว้แถวนี้ มาเถอะ กินปลาแดกตุงฮะ ใช่ไหม
เป็น
เราจะวางใส่แถวนี้แหละเนาะตาม อ่าพุ่มไม้พุ่มอ่าตอกที่ว่าไหลลงมาค้างคาแถวนี้แหละเนาะ ใส่วางไว้นี่เนาะทุกคนวางไปเลยเนาะ ถ้ามันมีเดี๋ยวมันจะมาเข้าเอง นี่ เดี๋ยวทำเลใส่อีกแล้วทุกคน นี่ใส่ไปเรื่อยๆนะ ยังหก ยังหกอันเนาะกับดักเขา ใส่ใส่เออใส่ลืดมาแล้วคักแล้วฮะ เออเหมาะเลยทุกคนในบอล มีกระแสมีกระแสน้ำไหลน้ำเนาะทุกคนเนาะ อ่าน้ำจะไหลพัดพากินปลาแดกกินปลาหรือว่ากินเหยื่อ ของเรานี่ไหลลงไปตามสายน้ำเนาะ อ่าถ้ากระปูมันอ่าทึกกินหรือว่า สัมผัสได้ว่าถึงว่ามีมีอาหารเนาะมันก็จะ อ่าพากันล่างไหลขึ้นมาเพื่อจะ เอ่อเข้ากับดักเฮาเนาะทุกคนเนาะกะ ทั้งนี้ทั้งนั้นกะบ่แน่นอนว่าในสายน้ำนี่จะมีกระปูหลายน้อยส่ำใดเนาะทุกคนเนาะ เฮาก็ต้องมาลุ้นกันอีกว่า อาจะได้หรือบ่เนาะทุกคนเนาะ อ่าเดี๋ยวบ่าวจันก็จะเอ่อขออนุญาตใส่อ่ากับดักให้มันแล้วเนาะยังอยู่ประมาณ สองสาม อันทุกคนเนี่ยกาเมื่อกี้นี่ก็ถือว่า ได้ได้ปูตัวหนึ่งเนาะถือว่าจับเอาเลยนะจับด้วยมือเปล่าเลยทุกคนเนาะอ่าเดี๋ยวเราอ่ามาลุ้นกันว่า มันบ่าวจันมาใส่กับดักมื้อนี้น่ะสิได้หรือบ่เนาะทุกคนเนาะก็เดี๋ยวอีกประมาณจักเอ่อสอง สองสามชั่วโมงเดี๋ยวบ่าวจันก็จะมายามแล้วทุกคนเนี่ยก็เดี๋ยวมาลุ้นนำกันว่าสิได้หรือบ่เนาะทุกคนเนาะ เอาทุกคน หลังจากที่ เราใส่แล้วเนาะกะฮอดเวลาที่เราจะมายามเอ่อกับดักปูของเราเนาะก็คือ ก็คือแงบเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเรามาลุ้นนำกันว่าลางแรกจะได้หรือบ่เนาะทุกคนเนาะ
โอ้มันเอาเหยื่อหอมมากินอยู่นอกพี่
นี่
ตอนปลายังมีอยู่
อู้นี่ทุกคน กระปูเนาะนี่อยู่นอกโอ้ยเห็นหรือบ่เนาะ เลื่อมเนาะ จับเอาเลยจับเอาเลย แน่โอ้มันเอาเหยื่อเอามากินอยู่นอกพี่
เอาปลาเขาเอามากิน
นี่แหละเราบ่ได้เอาเอาแนวมัดใส่นะมันแบบนี้โล
นะครับผม
เอาธงมัดใส่ละ เจาะเจาะพอแต่ได้กินนะพ่อ มารุ้นกันลางแรกที่เข้าหรือบ่เนาะ
มีอยู่มีอยู่
มีอยู่บ่ จะเอ
โอ้ถูกตัวอยู่ในกองก็มี นี่ดิตัวนี้
โอ้ได้หลายเลยทุกคนเลย
โอ้โหมันหลายเนาะ
อ๋อ เต็มเลยนะอ๋อ
ไปเอารูมันแจ้ง
เฮ้ยบาเลยลี พอกันอะไรเงี้ย
โอ้โห
ได้
หลายก็ได้
สิบบัว สิบกว่าตัวไปแล้วดิ โอ้ได้อยู่ทุกคนเดี๋ยวเราออกไปทอกบ่อน แจ้งๆเนี่ยเนาะ อ้าว โห โอ้หลายๆเลยนี่ทุกคน อ่าบ้านบ่าวจันเอิ้นกระปูขี้เล็กทุกคนนะ กระปูขี้เล็กปูเล็กนะทุกคนเนาะเพราะว่ามันดำๆอ่าเนื้อก็ค่อนข้างจะแข็งเนี่ยนะทุกคนเนาะ กระปูนี่เนาะ แกะดาบมันออก โอ้ นายหมานเซ้ยเนาะทุกคนเนาะ
มาได้มาใส่ดนนะ
หลังแรก
โอ้ เป็นเกือบโล
นี่คือหลังแรกเลยทุกคนเลย
ปะตองหมดเลย
ได้หลายได้หลาย
ฮะยังอยู่
เออ
ปะตองจนหมด
เออ เอาทุกคนถือว่าหลังแรกก็ถือว่าได้อยู่นะทุกคนเนาะโอ้เกินคาดนะทุกคนเนาะบ่าวจันก็ไม่ได้คิดว่าจะ ได้หลายป่านนี้นะโอ้ได้เป็นสิบกว่าตัวคนเลยเนาะ โอ้กะลุ้นลุ้นนำกันอีกเนาะว่าหลังต่อไปอะ
สิบขวดหรือเศร้าเด้อ
ว่าจะได้จะได้จะได้หลายคือแบบหลังแรกหรือเปล่าเนาะนี่ทุกคน
เป็นเศร้าอยู่
กระปูเนาะ กระปูขี้เล็กเนาะกระปูบ่ได้โตบ่ได้ใหญ่ปานใดประมาณสองนิ้ว สองนิ้วถึงสามนิ้วเนาะ ไปเดี๋ยวเลาะยามไปต่อเลยทุกคนเลย เอาไปอันนั้นเอาไปดองทุกคนเลยกระปูนี่นะเอาไปดองมา เอาไว้ใส่ตำมะฮุ่งโอ้แซ่บทุกคนเลย อ่าถ้าเฮ็ดเมนูอื่นๆอาจจะบ่บ่แซ่บปานใดเพราะว่ามันเป็น อ่ากระปูป่านะกระปูปูในน้ำห้วยนะเพราะว่า กลิ่นมัน กลิ่นมันค่อนข้างจะแห้งนะทุกคนเนาะ ไปเลาะไปกันเลย โอ้
ระวังนะ
หินก็ค่อนข้างมืดนะทุกคนเนาะก็ค่อยระมัดระวังไปนะ เอาทุกคนนี่เป็นรางที่สองของเราเนาะ มีปูอยู่ทางนอกน้ำเนาะทางนอกแงบน้ำ
โอ้หลายตัวอยู่เลยผม
โอ้มันบกเข้าเนาะ อันนี้กามมันนะ
อืมกัดเดียว บ่เอาเงี้ย
อะไรเอาตัวนี้ก่อนนะ นี่นี่นี่เออเออ
มีแต่กามันสิบ่ นะกามันเน่า
เอาเอาแงบขึ้นมาเลย ลุ้นลุ้นลุ้น ลุ้นทำกันทุกคนเลย
นักตึง
จ้าเอ
อ๋อ
โอ้เต็มอีกแล้ว เต็มเลยเต็มเลย
โอ้ยไปกองยังเต็มเลย
อย่ามันปล่อยมันไปมือหน้าจะเอาไหม
ฮะ ไม่ยังงาลุอ๋อโอ้มันยังเข่าบ่เต็ม มันยังเข่าบ่สุด คิดว่างาลุ
ปีนี้ยังไม่ได้มาใส่เลยเนี่ยเนาะ โอ้อันนี้เป็นรอบ รอบทำอิฐของปีแล้วทุกคนเนาะเพราะว่าแต่ละปีก็มาใส่อยู่ทุกคน เหมือนว่า อ๋อหนักตึกชึกเลย
ขนาดสองหลังนี่นะ
กันหลังอื่นได้แบบนี้เนี่ยป้าทุ มีลุ้นกลางทงแง่งไงทุกคนเนี่ย
โอ้ยังเป็ดเกาหลัง อยู่ยั่วลูกเนาะ
ใส่ โอ้โอ้ โอ้ทุกคน
อยู่ยั่วหรืออยู่นอกอะ
ปออยู่ตามมันแคบมันกับดักเขาเนาะ เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งเบิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งสิยังใส่นี่
เดี๋ยวจะจับอันนี้ก่อนขอจะงม เห็นบ่
จังไร อ๋อนี่ทุกคนเห็นบ่อยู่ตามทางนอกเนาะนอกกับดักเขาเนาะนะ เห็นอยู่ดำๆขมุมขมุมเนาะ
สิคุบเอาอยู่นอกก่อน
มันสิยกกัน มันสิยก มันสิยกแงบเอาขึ้นแล้ว
อ๋อทุก
ปอ ขนาดเอาทางนอกเลยทุกคนเกาะมือหนึ่ง
ยังยั่วๆอยู่
อุ้ย
โอ้เป็นหลุดเลย
อย่ามันอย่ามันเอาไปได้แล้วก็ปล่อยมันไป
โอ้ตัวนี้
เหมือนเดิมเหมือนเดิม บดใส่เฮาก็ค่อนข้างฮกๆเนี่ยนะทุกคนเนาะนี่ เต็มไปด้วยกิ่งไม้ใบหญ้านะ ได้ผลงานถือว่าได้อยู่เนาะ
รอไว้นะ
โอ้ยไปไปไปได้แล้ว เดี๋ยวเราจะ เลาะไปเรื่อยๆเนาะบ่าวจันจะ เอ่อ ถ่ายให้มันได้หมดทุกหลางเลยเนาะ เพราะว่าเอามาใส่นี่สิบสิบอันสิบหลางเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวจะถ่ายไปยกไปหมดทุกอันเลยหาก็ได้สามอัน ใช่
ทางนี้บ่
อยู่นี่อีกนะทุกคนหลางที่สี่อยู่นี่เนาะ
นี่นะ
เต็มคือเก่าปะเอายกมาเลยยกมาเลย
ปล่อยเลยนะ
เต็มอีกแล้วทุกคนเลย
โอ้แหกหลายตัวเลย
ดี
มึงปุ๊ไต่ไปปุ๊
เลยพุ่มไม้แห้งหลายนะทุกคนเนาะพุ่มเหยื่อแบบนี้เนาะ เหยื่อปลาแดกทุกคนเอ้ยเหยื่อปลาแดกกับเหยื่อปลาสด
ไปเถอะ
ตัวบ่ใหญ่ปานใด กระปูนี่เนาะ อ้าตำหุ่งเนาะสุ คือสิแซ่บว่ะ
ไปดอกไปตำหุ่งนะ
เด็ดสิชอบแล้ว เอาแบบสดๆเลยนะ เอาได้หลายเป็นน้ำที่ไหลเนาะเราใส่อยู่ทางฝั่งทางในนั่นเนาะ เออ
บุปผาได้สั่ง
นี่โบราณบ่ได้แต่ก็ถือว่าได้เนาะ นี่ก็เป็นสิบตัวละ นี่ทุกคน นี่ หลายแล้วหลายแล้วสนิทเลย กระปูขี้เล็กเนาะ ตัวดำๆทุกคนเลย โอ้นี่เจ็บขนาดได้ให้เป็นอันนี้ก็ได้ ตัวแม่ก็หลายเลย
ส่วนผู้ใดก็มีแต่ผู้ขอนะ
เดี๋ยวบ่าวจันจะอ่า แนะนำเนาะว่าคนบางคนฮู้เขาก็ฮู้เนาะผู้บ่ฮู้เขาก็บ่ฮู้ทุกคนเนี่ย เพราะว่ากระปูนี่มันก็มี เอ่อตัวผู้ตัวแม่นะ นี่ทุกคนกระปูนี้ถือว่าเป็นตัวผู้เนาะ นี่มันจะมีอัน ในท้องมันเนี่ยเนาะเป็น ยาวๆขึ้นอย่างนี้เนาะเป็นตัวผู้เนาะ นี่ถ้าเป็นตัวแม่มันจะเป็นลักษณะนี้นะทุกคนนี่ ตัวเบื้องเบื้องซ้ายมือนี่เป็นตัวแม่เนาะทุกคนนี่ตัวแม่ มันจะมีท้องที่ว่าอ่าแบนใหญ่เนาะทุกคนเนี่ย ถ้าเป็นตัวผู้มันจะเป็นลักษณะนี้เนาะ เป็นน้อยๆเนาะเป็นแบนน้อยๆยาวๆเนาะทุกคนนี่ เวลามันออกไข่มันจะออกออกอยู่นี่เนาะหรือออกอยู่ในในนี่แหละทุกคนนี่ มาเปิดออกได้เนาะไข่จะเต็มเนาะเวลามันออกไข่นะทุกคน นี่กระปูหมูใหญ่ปานใด ไซส์มินิมินิ เปลือกแข็งนะโอ้ตกละ
เดี๋ยวไปต่อยามาค่ำ
อ่ะเดี๋ยวพยายามต่อกันเลย
มันไต่เขาพูดแล้ว
นี่ทุกคนอยู่ตัวหน้านี่ก็มีอีกหลังหนึ่งเนาะ
น้ำเลย
อย่าเก็บเอาแล้วเนาะ เก็บเอาอยู่นอกก็ได้ทุกคนนะ
โอ้โหไปซะ โอ้ลายอยู่
จะอุ้ยถือว่าได้แล้วทุกคนเลยซ้ำนี่นะ
จับก็
เอาตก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 
ไม่ยัง
มันหลอดลงเลย
เอามันนั้นอันนี้รุด
<laughs> อุ้ยเต็มเต็มเต็ม เอาใหญ่มากกว่านี้มันก็น่าจะออกหลายกว่านี้เออจะได้หลายกว่านี้นะทุกคน
เดี๋ยว
เอองา โอ้มันออกนะงาโอ้งาฮักตัวนี้ มาได้ครึ่งทางแล้วทุกคนเลยครึ่งครึ่งค่อนทางแล้วนะสองสี่หกหลางแล้วยังสี่หลางเนาะยังสี่หลาง เดี๋ยวเราไปลุ้นต่ออีกเนาะ
ป่าน้อยหลายก็ได้
ทุกคนเลย พายถงนักเลยเนาะ หมานเนาะมื้อนี้ก็ถือว่าหมานเนาะ มานี่ก็บ่คิดว่าจะได้หลายปานนี้หั่นนะ แค่คิดว่ามันมีอยู่มันน่าจะได้อยู่เนาะแต่ว่า เพราะว่ามันได้หลายเกิน เกินคาดนะทุกคนเนาะ
อ๋อตัวนี้ฟู
ฮะ
เสียละ
โอ้บ่ได้ติ่งบ่จ๊ะ
จริงเนี่ยมันรุดเอาครับ
โอ้นี่ทุก
ปูกระปูไต่หัวหัวอยู่
โอ้นี่ทุกคน ลอยขึ้นมาเนาะเหยื่อเขาเนาะ
ตัวนะ เดี๋ยวเอาปูกัน
น่ะจับกระปูด้วยนะทุกคนเนี่ย
ปูมันคือมาตอมอยู่เทิงเลย
อ่าตัวเสียหายมาเลยหลังนี้เนาะ เขาบ่ได้ติ่งบ่ แม่นหรอวะ เขาบ่ได้ติ่งบ่หลังนี่
น่า น่าจะไม่ได้เต็ง
ยัดยัดไว้ซื่อๆที่
โอ้เสีย
เสียหายมาเลยเนาะ
ดี
เข้ามานี่ค่อนข้างมืดนะทุกคนเนาะเพราะว่าเป็นป่าทึบ
มันก็โคบอะ
ฮะ เด็กโคมอ่ะ อ๋อ กล้องเขาแล้วโฟกัสมันเลย ยังสวยป่ะ สามอันเนาะ
ไม่มีอันนึง
เป็นป่าทึบเนาะทุกคนเนาะเข้ามานี่มันก็ค่อนข้างมืดหน่อยนึงแต่ว่ายังบ่ค่ำเนาะอันนี้น่าจะเป็นช่วงแรงๆประมาณห้าโมงแรงเนาะทุกคนเด็นี่กับดักเฮาอีกหลังหนึ่งนี่เฮาจะเอาหินเต็งไว้อย่างนี้เนาะหลังเมื่อกี้นี่มันน่าจะหินตกออกหรือจังไดเนาะมันเลยฟูขึ้นมามีปะเด้โอ้ยถ้ามันจมดินนะวะบ่มีมันก็ยังได้อยู่เนาะทุกคนนี่เก็บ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 แต้มเลย
ถือบ่ได้แล้วนัก
<laughs> โมน่านะ
ต้องใส่นี่เหรอวะเห็นปะ
จังเลยอะบ่ได้ย่างบ่ทันตอนนี้
เอาละปวดคนไปเพื่อนอ่ะไม่จับก่อนมันจะไหลไปแป๊บเดียวมันไหลแล้วป่ะเนี่ย
ใส่นี่ใช่ปะ
ใส่นี่แล้วเราสุดท้ายไปด้วยเห็นปะบ่เห็น
อ่ะบัวสิเสียใส่เอามาเนี่ยมันเกินแปดแน่นอนเลยอันกับรักอันนี้เงียบเนี่ย
อันสุดท้าย
ทุกคนตอนนี้อ่าเงียบเฮากับรักเฮาบ่ครบนะทุกคนเนาะทีแรกว่าบ่จันว่าสิบอันบัดมายามเพราะว่าเก้าอันเนาะว่าก็ว่าเก้าอันยังบ่พออีกทุกคนหาบ่เห็นหลังสุดท้ายเนาะจักอยู่ใส่เดี๋ยวนี้บ่รู้ว่าถือกระปูหรือว่าน้ำพัดไปเนาะทุกคนเนาะบ่เห็น
บ่ได้มัดนะ
เดี๋ยวเราจะรอเบิ่งเนาะเดี๋ยวน้ำใสจักหน่อยแล้วเราจะสอบเบิ่งว่าถ้าเห็นก็เอาเมื่อเนาะถ้าบ่เห็นแล้วก็ถือว่าสละทิ่มไปก่อนเนาะทุกคนเนาะอืมน่าเสียดายเนาะก็ถือว่าได้อยู่ได้กระปูเฮามื้อนี้กับทุกคนเนี่ยอ๋อนี่ทุกคนสิมาสรุปผลงานของเฮาเนาะนี่อ่าใส่เงียบกับดักปูเนาะทุกคนเนาะด้วยอันนี้แหละเป็นอ่าวิถีชีวิตแบบชาวบ้านของบ่าวจันเนาะแล้วก็เป็นภูมิปัญญาของพ่อใหญ่พ่อเฒ่าของบ่าวจันที่ว่าสานขึ้นมาเฮ็ดขึ้นมาเนาะอ่ากับดักตัวนี้ไปใส่กบก็ได้เนาะแต่ว่าเฮาเอามาใส่ปูเนาะทุกคนนี่อ่าเงียบตัวที่อ่าเสียไปเมื่อกี้นี่บ่เห็นทุกคนเลยหาบ่เห็นเนาะนี่ไปเบิ่งปูเนาะก็เป็นปูขี้เหล็กเป็นกระปูดำๆเนาะทุกคนเนาะนี่ได้หลายเลยทุกคนเลยหลายแห้งเนาะ
โอ้ถ้าบ่เสียหลังแน่เสียหลาย
นี่เนาะผลงานจากตัวนี้เนาะ เดี๋ยวมีเวลาบ่าวจันจะมาใส่อีกเอา หากับดักมาเพิ่มอีกทุกคนเลย เอาทุกคนนี่ก็เป็น อ่าการที่ว่าบ่าวจันพาทุกคนมา หากินตามอ่าห้วยน้ำเนาะห้วยน้ำห้วยห้องตามป่าตามแคมสวนของชาวบ้านแถวนี้แหละเนาะกับผลงานมื้อนี้ก็ได้หลายอยู่เนาะอ่ะยกขึ้นมาดู โอ้เนาะทุกคนเนาะ คันติดน้ำหนักนี่ได้หลายอยู่ได้นี่ประมาณสามโลมาจาก สองสามโลเลยเนาะก็ได้อ่าผลงานจาก กับดักอ่านี่ บ่จันนับทำอิฐน่ะสิบหลางนะทุกคนเนาะบัดเวลามายามเลาะยามอ่ะ เท่าที่จื้อบอนไส้น่ะมีเก้าหลางทุกคนเลยยังบ่พอมาหลางสุดท้ายหาบ่เห็นทุกคนเลยเหลือแปดหลางเนาะ กับดักเฮาเหลือแปดหลางก็ก็ย่ามันเนาะถือว่าคันบ่เห็นแล้วก็ถือว่า ปล่อยมันไปเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ จะอ่ามีเพียงเท่านี้เนาะทุกคนเนาะก็ฝากทุกคน กดไลค์กดแชร์อ่ากดติดตามเนาะอ่าคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้บ่าวจันเนาะในการอ่าเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะทุกคนเนาะ อ่ะขอขอบใจที่ติดตามรับชมเนอะเจอกันคลิปหน้าทุกคนเลย